ฮวงจุ้ยพิชัยสงคราม ขอขอบคุณ ไวอัพคอลลาเจน คอลลาเจน 10,000 มิลลิกรัม อาหารเสริมสำหรับผิวสวย ผิวกระจ่างใสด้วยคอลลาเจน 10,000 มิลลิกรัม
สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอาจารย์ธนวัฒน์ และขอขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการฮวงจุ้ยออนไลน์กับผมอาจารย์ธนวัฒน์เพื่อถ่ายทอดเป็นวิทยาทานใจผมใจท่านใจเราหรือใจท่านใดก็ตามเช่นเดียวกันครับโดยเฉพาะวันพฤหัส มีสิ่งใดที่ให้ได้ ท่านเป็นคนที่ไม่ค่อยยึดติดสิ่งใดมากมายนัก ตลอดระยะเวลาท่านกับผมมีความคิดใกล้เคียงกันครับ ไม่มีสิ่งใดเลยที่จะยึดติดและยึดเหนี่ยวตัวท่านไปตลอดชีวิตเมื่อถึงเวลาหนึ่งครับผมบอกได้เลยว่า บาทเดียวหรือสลึงเดียวเสื้อผ้าที่ติดตัวท่านก็ไม่สามารถที่จะนำติดไปได้ และสิ่งใดก็คือสิ่งนั้นครับเช่นเดียวกันครับอย่ายึดติดสิ่งใดให้มากจนเกินไปนัก เพราะปีนี้ครับผมบอกได้เลยว่าครึ่งปีหลังเมื่อวัยจรเข้าสู่44ปี เลข8นี่แหละฮะผมเอาเลขอายุมาบวกกันเวลาคนทายเนี่ยก็ทายตามเลขก็ได้ ทายตามตำแหน่งของดาวจรก็ได้ แต่ถ้าจะให้ดูแม่น 99.99% นะครับเป็นวิถีทางแห่งการปรับแก้ อย่าลืมนะครับหลักต่างๆคือหลักสถิติครับผมพูดด้วยเหตุและผลครับ และตำแหน่งของ ดาวจรหรือหลักของโหราศาสตร์คือตำแหน่งของดวงดาวที่จร และมีอิทธิพลกับโลกครับเพราะอะไรครับเวลาคุณเกิดในวันนั้นเป็นวันพฤหัสครับ ตำแหน่งองศาต่างๆของดวงดาวต่างๆส่งอิทธิพลอย่างไรกับก้านสมองท่านทำให้เกิดพฤติกรรมต่างๆไม่มีความโชคดีและความโชคร้ายบนพื้นฐาน ของดวงเลยครับนอกเหนือจากสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือพฤติกรรมของท่านเอง ท่านจะเปลี่ยนแปลงดวงชะตาของท่านเองความนึกคิด ดีหรือร้ายขึ้นอยู่กับคำพูดและความคิดความอ่านของท่านเองครับ เพราะฉะนั้นผมบอกได้เลยว่าก้านสมองมีส่วนอย่างมากในเรื่องของการรับพลังงานสิ่งนี้ครับทำให้ท่านแปรปรวนในเรื่องของความคิดความอ่านหรือเปลี่ยนไปในเรื่องของอารมณ์ในปีนั้นๆครับ เข้าใจง่ายๆครับแบบนี้ผมไม่ชอบพูดอะไรที่มันลึกและงมงายพูดไปถึงผีสางมากมายครับ เพราะคนวันนี้ไม่ชอบการพูดจาที่ไร้สาระครับ ปีนี้ 14 ปีครับตำแหน่งดาวดวงหนึ่งที่เข้ามาโคจรในดวงชะตาของท่านก็คือดาวเสาร์ครับ ในครึ่งปีหลังนะครับเพราะผมบอกแล้วว่าครึ่งปีแรกครับ ตำแหน่งของดาวดวงนี้ยังไม่มีอิทธิพลกับท่านมากมายนัก 50% ครับตำแหน่งของดาวจรในเรื่องของ 44 ปีนี้ดาวเสาร์จะมาในครึ่งปีหลัง หรืออาจจะมีอิทธิพล เข้าเลยก็ได้ในต้นปีขึ้นอยู่กับเดือนและปีที่ท่านเกิดด้วยแน่นอนฮะ44 43 ปีดาวพุธที่เข้ามาอยู่ในเกณฑ์ชะตาของท่านราบรื่นหมดเลย 43 ปีคิดอ่านอย่างไรได้สิ่งนั้นครับแต่อย่าประมาทครับผมบอกแล้วว่าอย่า ประมาทในเรื่องของเพศตรงข้ามในเรื่องของการลงทุนระมัดระวังเรื่องบริวารเพราะเกณฑ์ชะตาของท่านมีเกณฑ์เสียในเรื่องของบริวาร ระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจาเพราะท่านไม่ชอบให้ใครมาสอนและเวลาสั่งคนอื่นต้องระมัดระวังด้วยว่าเราสั่งเขาเราทำได้ เขาสั่งเราเราทำไม่ได้เพราะฉะนั้นท่านเป็นหัวหน้าคนต้องแคร์ในเรื่องของอารมณ์ลูกน้องด้วย นี่เป็นบทวิเคราะห์ ที่ผมไม่สามารถไปสอนสั่งท่านได้แต่ใช้บทวิเคราะห์นี้ในการ พินิจ พิจารณาหรือง่ายๆภาษาชาวบ้านคือท่านคิดเอาเองครับ ในครึ่งปีหลังครับดาวเสาร์ที่มาจรครับคือความแกร่งครับ ความมีเสน่ห์ครับ และการเก็บตัวเองเพราะดาวเสาร์พูดจาห้วนๆครับ ตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อมครับ และไม่ค่อยแคร์อารมณ์หรือความรู้สึกของคนอื่นดาวศุกร์คือความสวยงามยังคงมีความสวยงามในเรื่องของ สติปัญญาความนึกคิดแล้วก็อารมณ์อยู่ แต่ดาวเสาร์นะฮะให้ระมัดระวังครับผมบอกแล้วว่าวันนี้เสียเพราะคนอื่น เพราะฉะนั้นตำแหน่งดาวที่มาจรในการงานครับ จะมีปัญหาครับ ในเรื่องของบุคคลที่3คู่แข่งศัตรูก็แข็งแกร่งขึ้นครับ ระมัดระวังครับหากท่านมีเกณฑ์ชะตาในเรื่องของการโยกย้ายปรับเปลี่ยนตำแหน่ง จะเสียตำแหน่งที่ท่านคาดหวังเอาไว้อย่างไม่คาดฝันนะฮะ ด้วยความคิดความอ่านของท่านเองนะฮะไปไต่ตองให้ดีนะครับ การเงินครับอยู่ในเกณฑ์ขาลงครับ ความรักครับขาลงเช่นเดียวกันครับ ระมัดระวังสิ่งหนึ่งครับการบาดเจ็บครับจาก การที่ไม่ค่อยฟังใครเลยนะฮะ แล้วจะไปไหนมาไหนไวจนเกินไปนัก ค่อยๆคิดครับ เพราะว่า ถ้านอนแล้วก็คือท่านทำงานเต็มที่ถ้าอยากพักผ่อนก็ไม่อยากให้ใครมาปลุกนี่คือเกณฑ์ชะตาหรือดวงดาวที่เข้ามามีอิทธิพลในตัวท่าน ท่านจะเดือดร้อนเพราะคนอื่นครับ คนในเรือนหรือคนในบ้านจากไปครับผมไม่อยากให้เกิดสิ่งนี้เลยเพราะท่านเป็นคน ที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอๆครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมก็มองนะครับเพราะผมคำนวณไว้อยู่แล้วนะฮะ ระมัดระวังเรื่องของหายและการ ถูกปล้นถูกทำร้ายจากบุคคลอื่นด้วยเห็นไหมฮะเกณฑ์ชะตาเช่นนี้นำพาให้ท่านมีผลอย่างมากนะครับประมาณ 60-70% ขึ้นอยู่กับตัวท่านเองว่าจะปรับได้ก่อนหรือไม่ครับดาวดวงนี้ส่งผลทางด้านเสียแก่เกณฑ์ชะตาของคุณพฤหัส 44 ปีครับมีวิธีแก้ในเรื่องของดวงอย่างไรฟังเลยนะฮะ วัยของดาวจรเช่นนี้ให้ท่านบริจาคลงศพครับเตยลงศพนะฮะศพที่ไม่มีญาติไปบริจาคเป็นลงยิ่งดีหากท่านเป็นนักธุรกิจ ตัดสินใจไปเลยครับ ตามมูลนิธิต่างๆครับผ้าขาวห่อศพครับทำอย่างนี้เช่นนี้บ่อยๆแล้วกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรครับ หากท่านไม่เคยทำก็ลองทำดูนะฮะ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ถ่ายชีวิตโคกระบือครับเพราะในช่วงของชีวิตของคุณปีนี้แหละครับที่จะส่งผลให้ท่าน เปลี่ยนแปลงทางเรื่องของพฤติกรรมความเป็นอยู่อย่างมากเลยครับการเงินการทองเริ่มติดขัดแล้วครับ หากท่านประพฤติผิดเยี่ยงที่ผมแจ้งเบื้องต้นในวัย 43 ปีกลับมาเถอะฮะทุกอย่างยังคงอยู่ที่เดิมครับท่านคิดไปเองครับว่าทุกอย่างมันจากท่านไปไม่ใช่ครับท่านประพฤติปฏิบัติ และทำตัวเช่นนี้เป็นตัวของท่านเองเพราะท่านหลงไงฮะอย่าหลงเลยครับ สิ่งที่สำคัญท่านอย่าหลงทางนะครับปีนี้ห้ามลงทุนเด็ดขาด ประคองความรักประคองในเรื่องของการอยู่อาศัยประคองสิ่งต่างๆให้อยู่จุดเดิมครับกลับไปครับกลับไปเป็นคนเดิมของท่านในวัย 41 ปีในวัยสดใสในเรื่องของการลงทุนครับทุกอย่างสวยงามครับ ผมถามคำเดียวครับ แล้วท่านตอบตรงๆนะฮะ ท่านไม่มีสตังค์ผมถามหน่อยใครจะ รักท่าน นอกจากคนที่อยู่ที่บ้านครับแค่นี้ครับคิดเอาเองนะครับ เขาสู้ชีวิตกับท่านมากี่ปีครับจากไม่มีอะไรเลย มองกลับไปครับ และย้อนกลับไปในอดีตครับ ท่านกำลังทำผิดพลาดร้ายแรง วิเคราะห์เอาเองนะครับอาจารย์ธนวัฒน์ ช่วยได้แค่นี้ครับ เพราะนี่คือวิทยาทาน ที่บ่งบอกถึง ความนึกคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้นในปีนี้ครับถ้ายังไม่เกิดขึ้น ก็ขออภัยด้วยแต่ถ้าหากเกิดขึ้นแล้วก็ให้ท่านปรับแก้ตามนี้ครับ ตำแหน่งทิศตะวันตกเฉียงใต้ของมุมบ้านครับวางต้นไม้3ต้นครับ วางพรมสีแดงครับ ติดระบบแสงสว่างเอาไว้ครับห้ามปิดเด็ดขาดเพราะมีพลังงานใน ด้านนี้เข้ามาทำร้ายท่าน วางรูปคู่ครับรูปแต่งงานหรือรูปแฟนของท่าน รูปอะไรก็ได้ครับที่ส่งเสริมในเรื่องของความคิด ย้อนหลังเพื่อเตือน ใจท่านเป็นหลักจิตวิทยาง่ายๆครับ เท่านี้ครับ ปีหน้าครับมีวิธีการแก้ดวงและฮวงจุ้ยอย่างไรในวัย 45 ปีครับ ติดตามต่อในช่วงหน้ากับผมอาจารย์ธนวัฒน์นะครับ
ฮวงจุ้ยพิชัยสงคราม
คอลลาเจนถือเป็นกุญแจสำคัญสู่ความลับของผิวขาวใส ซึ่งในร่างกายของคนเรานั้นมีคอลลาเจนอยู่แล้ว แต่เมื่ออายุของเรามากขึ้น อายุก็จะมาพรากคุณสมบัติของคอลลาเจนในผิวให้เสื่อมสภาพลง ทำให้ประสิทธิภาพการอุ้มน้ำไม่ดี เห็นได้ชัดจากผิวหนังแห้ง เหี่ยว หย่อนคล้อย ความเสื่อมของคอลลาเจนนั้นไม่สามารถยับยั้งได้ แต่เราสามารถเสริมคอลลาเจนให้กับร่างกายได้ ให้ไวอัพตอบโจทย์คุณสิคะ ไวอัพ คอลลาเจนเข้มข้น 10,000 มิลลิกรัม ด้วยการผสมผสานกันอย่างลงตัว ของคอลลาเจนที่ได้จากกระดูกปลาทะเลน้ำลึก สารสกัดจากเปลือกสนมาริไทน์ แอลกลูตาไทโอน สารสกัดจากเมล็ดองุ่น โคเอนไซม์ Q10 และสารสกัดจากใบแปะก๊วย
โปรโมชั่น 1 กล่องราคา 1,500 บาท ซื้อ 2 แถม 1 ในราคา 3,000 บาท สนใจสั่งซื้อได้ที่ โทร 081 755 2291 081 755 6061